มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลาบงัวเบิ่ง แซ่บๆเลย รวนก่อนจักหน่อยนะ รวนมีเดียมมีเดียมนะ ก็มีไส้แหน่ มีหยังแหน่ ผสมผสานกันไปล่ะ ผักแกล้มเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะ กินข้าว โหระพาแหน่ ผักกะหล่ำแหน่ พริกหยวกแหน่ เข้ากันดีๆเนาะ กับไอ้โหระพาเนี่ย โอ้ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ พากันได้หยังกินข้าวก่อนเฮ็ดงานเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ กินแล้วสิได้สู้งานต่อ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ คนอีสานในต่างแดน คนสู้งานในต่างแดน คนไทยทั่วประเทศทั่วโลกนั่นล่ะครับ เป็นกำลังใจให้ มาแซ่บๆนำกัน เติมพลังแล้วค่อยว่ากันใหม่ อิ่มท้องแล้วก็สิมีแฮงสู้ ล่าฝันตามหาฝัน เก็บเงินเก็บคำ ทำงานทำการ สิ่งที่อยากได้ ลูกเมีย พ่อแม่ แม่ใหญ่พ่อใหญ่ คอยถ่าอยู่บ้านอยู่ซองเนาะ ก็คือว่าล่ะ คนเฮาเกิดมาบ่ได้ร่ำรวยอิหยังก็ต้องหาสู้ เติมเต็ม โดยเรียนบ่สูง เรียนบ่ไอ้อันนี้ เฮาก็ขยันเอา บ่เกี่ยวไอ้ ขอให้แต่อ่านออกเขียนได้ก็ไปได้ทั่วเบิดละ เฮ็ดงานบ่เลือกงานบ่ยากจนดอก เฮ็ดไป เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน ก็คือผมนี่ล่ะ สู้ไป เฮ็ดไป นี่แหละวิถีคนอีสานเนาะครับเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ กระเทียมจักหน่อย เข้ากันอีหลี กินยามใดยามนั้นแซ่บแซ่บ กินแล้วอิ่มไปเด้ แต่ต้องเซาเอาเนาะ ข้าวเหนียวคือว่าเนาะ ถ้ากินนี่ พอแต่มากินน้ำแล้วมันจุก บัดนี้มันหลาย มันไอ้นี่ ข้าวเหนียวมันไอ้อิ่มดน นี่แหละ สะเหมาะ ข้าวเหนียวนี่เหมาะกับคนสู้งานหนัก เพราะมันอยู่ท้อง ก็อยู่ท้องเบิดนั่นล่ะ แต่ว่ามันอยู่ดน มันย่อยช้า เพราะมันข้าวเหนียวมันไอ้นี่เนาะ มาแซ่บๆนำกันนะครับนะ ผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่ภูคือเก่าล่ะ คำใหญ่ๆเบิ่งคำนี่ คำตาเหลือกสู่พี่สู่น้องกินก่อน อ้าม โอ้ แซ่บคัก มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆนำกัน กระเทียมพร้อม ลาบกับกระเทียมกับไอ้พริกสดนี่ แซ่บอีหลี มาแซ่บๆนำกันครับ